หมาย ท่านก็ต้องสอนเรื่องกฎหมายซื้อขายกฎหมายแลกเปลี่ยนกฎหมายให้ วันนี้เราก็ยังเรียนกันอยู่ ท่านก็อธิบายสั้นๆง่ายๆ ซึ่งฟังดูก็ตรงดีเหมือนกัน ท่านบอกว่าอันว่าซื้อนั้นก็คือการที่เอาของ แลกกับเงิน คือฝ่ายหนึ่งของไปอีกฝ่ายหนึ่งเงินมา ยืดหมูยืดแมวกัน ส่วนอันว่าสัญญาแลกเปลี่ยนนั้นคือการเอาของแลกกับของ คือฝ่ายหนึ่งเอาของให้ไปอีกฝ่ายหนึ่ง ส่งของอื่นให้มา เช่นเอาพระสมเด็จไปแลกกับรถเบนซ์ ส่วนสัญญาให้นั้นกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ท่านบอกว่าก็คือการเอาของแลกกับ นักศึกษาลองคิดดูว่าถ้าให้เนี่ยของมันจะแลกกับอะไร อีกฝ่ายหนึ่งถอดพระสมเด็จให้ไป ถามว่าแล้วอีกฝ่ายหนึ่งให้อะไรมา เพราะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเอาพระสมเด็จให้ไปอีกฝ่ายหนึ่งเอาเงินให้มามันก็คือซื้อขาย อีกฝ่ายหนึ่งถอดสร้อยคอพระสมเด็จให้ไปอีกฝ่ายหนึ่งยกรถเบนซ์ให้มามันก็แลกเปลี่ยน เรื่องให้นั้น กรมหลวงราชบุรีท่านอธิบายว่าคือการเอาของแลกกับน้ำใจ คือแปลว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีอะไรจะต้องทำนอกจากน้ำใจความกตัญญูรู้คุณกฎหมายถึงเรียกว่าให้โดยเสน่หา ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราได้พูดกันมาเมื่อ สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ก่อนจะจบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้ทิ้งท้ายประเด็นเอาไว้ว่า